พอดีผมมาพบปะนิดหนึ่งเพราะเราไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วเนาะครั้งที่แล้วเราเจอเดือนอะไรครับ จำไม่ได้แล้วแต่จำหน้ากันได้นะครับ จำหน้ากันได้ก็ยินดีดีใจนะครับวันนี้ได้เจอพวกเราทุกคนอสทกนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรอบนี้มันแค่40เพราะครั้งที่แล้วมีกี่เท่าไหร่50หรือ60ใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับโครงการนี้เนี่ยเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะที่เรารู้จักกันนะเนาะรู้จักไหมครับท่านพิพัฒน์รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักจากไหนทีวี
ไม่ไปอบรมหลายครั้ง
อ๋อไม่ในทีวีด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะ TikTok อยู่ด้วยที่มี TikTok แกที่ว่าแกขวางรถขวางอะไรกันใช่ไหม ถูกต้องนะครับ ท่านก็ให้มาอบรมกันอีกครั้งมาทบทวนพวกอสทกพวกเราเนี่ยนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเรื่องเป็นราวกันจริงๆเลยนะครับเหมือนกับทางหัวหน้าศูนย์แท็กของเราได้อธิบายไปนะครับก็ทางกระทรวงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีผู้แทนของกระทรวงนะครับของกองมาตรฐานเขาจะมาพูดให้เราฟังอีกครั้งนะครับแต่รอบนี้มันจะมีขั้นตอนที่อาจจะมีเพิ่มมาเช่น อาจจะมีการทดสอบนะครับเป็นข้อสอบนะครับแล้วก็ประเมินพวกเราพวกนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ว่าจะได้กี่คะแนนหรือท่านใดจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแต่ว่าอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยของกองเนี้ยเขาจะมาแล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆแต่คำอธิบายของเขาก็คือข้อสอบที่เราเขาจะถามเรานะครับแล้วก็ไม่เยอะนะครับนี่เป็นกระบวนการหนึ่งของการที่เราจะทำให้เราได้มีความมาตรฐานขึ้นนะครับ อันที่สองในส่วนของการมาตรฐานก็ต้องมีเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยนะครับครั้งที่แล้วเราไม่มีแต่เสื้อสีส้มนะครับครั้งนี้นะครับผมก็ได้รับการประสานมาจากทางท่านปลัดข้างบนท่านปลัดกระทรวงผมนะครับท่านอรัญนะครับท่านก็มีเสื้อนะครับมีเสื้อกั๊กนะครับทุกท่านก็รู้เลยนะครับว่าเสื้อกั๊กเนี่ยเป็นถูกต้องตามระเบียบพรบนะครับเรามีการประกาศในราชกิจจาเรียบร้อยเป็นเครื่องแบบที่พวกเราสามารถใส่ได้ในกรณีที่เราทำปฏิบัติงานอยู่นะครับแต่ เสื้อเนี่ยที่ผมขอไซส์ไปทุกคนเนี่ย ไซส์ตามนั้นเลยนะครับเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยผมก็เลยเอาตัวอย่างที่เป็นไซส์ตัวจริงของพี่เลยนะครับ มาใกล้ๆผมนี่ซ้ายขวาเลยพี่มาซ้ายขวาเลย ของพี่ไซส์อะไรครับ
ของพี่ขวัญเดือนไซส์ S ค่ะ ของพี่พรทิพย์ไซส์ M
อันนี้ M นี่ S นะครับทุกคนกะตัวเองพอได้ไหมครับ ของพี่สั่ง S ก็มีผมสั่งไปแล้วมีนะครับพี่หันหลังนิดนึง โอเคหันหลังหน่อยครับนะครับก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่ก็เป็นของพี่แล้วพี่เปิดซิปเลยพี่เปิดซิป พี่เปิดกระเป๋าข้างในมันจะมีเครื่องแบบหมดนะครับ จะมีรหัสอยู่พี่ รหัสตัวนี้จะเป็นรหัสติดตัวของพวกพี่เลยนะครับ อ้าวเบอร์ออกคนนี้เตรียมซื้อเลยนะครับ315เอาไม่ใช่ โอเคโทษนะพี่00004นะครับเบอร์นี้ก็จะติดกับพี่พรทิพย์ตลอดเพราะฉะนั้นสมมุตินะครับใครขโมยเสื้อพี่พรทิพย์ไปและไปอ้างนู่นอ้างนี่ เราก็จะรู้ทันทีว่าจากกระทรวงการท่องเที่ยวโดยอสทก ของกระบี่เลยนะครับมันจะรู้เลยนะครับว่าของกระบี่ของพี่พรทิพย์เนี่ยถ้าไปทำในสิ่งที่ถูกเราไม่ว่าแต่ว่าแต่ให้ดีอย่าให้พี่พรทิพย์เป็นคนใส่นะครับแต่ถ้าพาไปทำในสิ่งที่ผิดหรือไม่ดีเราก็จะเช็คออกเลยว่ามันมาจากใครนะครับและเสื้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อที่เรามอบให้พี่ไว้เลยนะครับพี่ก็ต้องรักษาไว้ด้วยนะครับพี่พรทิพย์นะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นคุรุภัณฑ์ของกระทรวงเลยเช่นเหมือนกับเสื้ออสมครับทุกท่านอาจจะเป็นอสมอยู่นะครับเราก็จะให้ติดตัวไปเลยครั้งที่แล้วล่าสุดผมไปพัทลุงใครไปบ้างครับ โอ้หลายคนเหมือนกันดิ ไม่ใช่ล่าสุดหลายเดือนนะล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้ว
ไม่ใช่
ฮะ
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนใช่ไหมแต่อาจารย์อ้อมรู้จักใช่ไหม อาจารย์อ้อมแต่รอบนี้เนี่ยผมบอกกันแล้วว่าให้แกมาสอนพวกเราเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับเช่นเรื่องการทำ TikTok น่าจะสนใจเนาะการทำ Facebook นะครับการทำ Instagram นะครับการถ่ายภาพอะไรต่างๆที่สามารถอัพขึ้นทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับพอพวกพี่ต่อไปเดี๋ยวผมจะเชิญพวกพี่เลยนะครับ ถ้าผมเชิญวันไหนในไลน์กลุ่มเนี่ยนี่ไลน์กลุ่มเราเป็นไลน์กลุ่มใหม่เลยใช่ไหมครับ ต้องประทานโทษด้วยเพราะดีไลน์กลุ่มเก่าเราเนี่ยผมไม่ใช่ว่านะผมบางทีผมก็ไม่ใช่รู้จักทุกคนนะครับบางคนอาจจะพอใจบ้างไม่พอใจบ้างอันนี้เป็นธรรมดาของมนุษย์นะครับแล้วก็ไม่ว่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับว่าคนที่ไม่ได้อบรมหลังจาก40คนนี้มาเนี่ยรุ่นที่2เดี๋ยวผมจะประสานมาให้เพราะว่าเราเน้นกลุ่มแรกก่อนก็คือวันที่เราไปใส่เสื้อสีส้มกันนะรุ่นนี้มันยังไม่หมดถูกไหมครับยังขายประมาณสักเท่าไหร่ได้20ไหม20คน20คนนี้เดี๋ยวผมจะพยายามเดี๋ยวอาจจะเป็นหลังจากปีงบประมาณปี67เนี่ยเราก็จะขอมาเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะบอกท่านว่าเรายังได้ไม่ครบเนื่องจากว่ารุ่นที่1มันประมาณ 60-70 คนวันนี้เราได้มา40เพราะนั้นยังเหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความถูกต้องกระชับแล้วก็แม่นยำแล้วก็เลยให้ตั้งกลุ่มใหม่ผมก็เข้าไปในกลุ่มแล้วนะครับผมเข้าไปกลุ่มนี้แล้วนะครับส่วนท่านอื่นก็ฝากบอกด้วยว่าไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เรียบร้อยแล้วก็เสื้อกั๊กผมก็จะแจกคนเหมือนเดิมนะครับส่วนเสื้อกั๊กเดี๋ยวผมกำลังเช็คเวลากับท่านรัฐมนตรีอยู่ว่าผมจะเชิญท่านมามอบพวกเรานะครับเพราะว่าท่านอยากจะมามอบเพราะว่างบก้อนนี้เนี่ยเราได้มาทั้งหมด17จังหวัดทั่วประเทศอันดามันเราได้แค่3จังหวัดก็คือกระบี่นะครับแล้วก็พังงาแล้วก็สตูลนะครับขณะนี้เนี่ยฝั่งนี้จังหวัดเราเป็นจังหวัดแรกที่อบรมนะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นในส่วนของสตูลกับกระบี่นะครับก็เพราะฉะนั้นก็อดใจรอนิดนึงนะครับผมว่าเสื้อผ้าดีไหมพี่ใส่สบายไหมสบายนะไม่ร้อนนะครับ